เฮ้ย นี่มึงตาบอดเหรอวะ ทำไมเดินไม่ดูตาม้าตาเรือเลย
ขอโทษนะคะฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะ นี่คุณทำอะไรอ่ะ ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
นี่ น้องสาวตาบอดเหรอคะ สวยๆแบบเนี้ย ไม่น่าตาบอดเลย
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะคะ ฉันบอกให้ปล่อยไงคุณคะ
ไม่ปล่อย
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
มานี่เลยมา ไปอยู่กับพี่ไหม เดี๋ยวพี่เลี้ยงน้องเอง
นี่คุณ คุณทำอะไรของคุณ ปล่อยเดี๋ยวนี้นะคะ คุณลูกค้า มานี่ค่ะมานี่ค่ะเชิญทางนี้ค่ะเชิญทางนี้ ค่อยๆเดินนะคะค่อยๆเดินค่ะ ค่ะค่อยๆเดินนะคะ นั่งตรงนี้ก่อนนะคะ ค่อยๆนะคะค่อยๆค่ะ ค่อยๆค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ
ขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
โอ้ย
คุณลูกค้าจะรับอะไรดีคะ
คือฉันจะสั่งข้าวกล่องไปกินที่บ้านนะคะ ฉันขอข้าวกะเพราหมูกรอบที่หนึ่งนะคะ
ได้ค่ะงั้นรอสักครู่นะคะ
ได้ค่ะ
กะเพราหมูกรอบได้แล้วค่ะนี่ค่ะ
ค่ะ เท่าไหร่คะ
ทั้งหมด50 บาทค่ะ
ได้ค่ะ พอดีฉันมองไม่เห็นรบกวนคุณช่วยหยิบเอาเองนะคะ
ได้ค่ะ ฉันหยิบมาใบ101ใบนะคะ เดี๋ยวฉันถอนให้คุณนะคะ นี่ค่ะ เงินทอน
ขอบคุณนะคะ
งั้นโอกาสหน้าเชิญมาใหม่นะคะ
ถ้างั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
ค่อยๆเดินนะคะ
โฮ้ย นี่คุณเดินไงของคุณเนี่ยเดินไม่ดูทางเลยผมเจ็บตัวไปหมดแล้วเนี่ย
ขอโทษค่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะ
นี่คุณตาบอดเหรอเนี่ย ไปจะไปไหนก็ไปเลยไป
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนคุณ คุณยังไม่ได้จ่ายเงินค่าอาหารฉันเลยนะ
ค่าอะไร
ก็ค่าอาหารที่คุณกินไง คุณยังไม่ได้จ่ายฉันเลยนะ จะค่าอะไรอีกล่ะ นี่ ฉันไม่ได้เปิดโรงทานนะคะ ถึงจะได้ให้คุณมากินฟรีๆ
นี่คุณทำอะไรลงไป คุณรู้อยู่แก่ใจ ขนาดน้องเขาตาบอด คุณยังกล้าโกงด้วยลงคอ คุณไม่ละอายใจบ้างหรอครับ
อย่ามาใส่ร้ายฉันนะ ฉันทำอะไรหรอ ฉันยังไม่ทำอะไรสักอย่างเลย
ส่วนค่าอาหารของผม น้องผู้หญิงคนเมื่อกี้เป็นคนจ่ายให้แล้วนะครับ หรือว่าคุณมีปัญหากับผม
คือ ไม่มีค่ะ
ก็แค่นั้นแหละ คุณ เดี๋ยวก่อนคุณ
คุณอย่านะคะอย่าทำอะไรฉันเลยนะคะคุณอย่าทำอะไรฉันเลยนะคะ
ใจเย็นก่อน คุณ ใจเย็นก่อนคุณ ผมเปลี่ยนใจละ คุณทำผมเจ็บ คุณจ่ายค่าเสียหายมาก่อน
ค่าเสียหายเท่าไหร่คะ คุณเอาเงินในกระเป๋าฉันไปได้เลยนะคะ
ค่าเสียหาย900 บาทครับ งั้นผมหยิบเลยนะ คุณ ผมมา 1,000 นะ เดี๋ยวผมทอนให้100นี่คุณ กลับดีนะ ผมไปละ
ค คุณคะเดี๋ยวก่อนสิคะ
มีอะไรเหรอคุณ
นี่มันแบงค์พันนี่คะ
คุณรู้ได้ไง คุณตาบอดไม่ใช่เหรอ คุณมองเห็นได้ไง
ฉันตาบอดจริงๆค่ะ แต่ฉันเข้าใจเพราะว่าฉันเรียนมาค่ะ ฉันรู้ค่ะว่ามันคือแบงค์อะไร
นี่คุณ แบงค์พันใบเนี้ยมันเป็นของคุณนะ คุณเก็บมันไว้ดีๆล่ะ แล้วก็ทีหลัง คุณก็ดูแลตัวเองดีๆด้วย อย่าให้ใครมารังแกคุณ แล้วเปรียบคุณได้ง่ายแบบนี้อีก เข้าใจไหม
ค่ะ ฉันเข้าใจแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ